เราอยู่หน้าวงแดงก่อนไหม ยิงมันก่อนไหม มันจะได้ไม่เก็บปั้น สี สีอยู่หน้าวงแดงนะสี
แต่พี่
อยู่หน้าวงแดงนะ
ไปหน้าวงเหรอหรือยังไง
เออหน้า
ได้การบ้านเหรอ
วงเราเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวมันกันปั้น
อ๋อได้
ตอกให้เรียบ นินจา โอ้โหวิ่งกันอย่างไวอ่ะ
บอยสีนี้
เฮ้ยไม่ยองไม่ยองไม่ยอง สีโอ้โห เรียบร้อยเอ้ย22,000ไม่ล้มเว้ย
กดยาวอ่ะวันนี้กดยาวมั้ง
กดเต โอ้ยแต้มเรานำอยู่ เฮ้ยเฮ้ยหน้าเนี่ยมาที่มาที่
ไม่มีพิษอ่ะพี่ไม่มีพิษ
เออไม่มีพิษก็ยิงมันไม่ต้องสนใจเดี๋ยวมันก็ตาย นั่นไงมันก็ตายเห็นไหม สวย เฮ้ยไอ้ทูแพ็คไอ้ทูแพ็คทูแพ็คเออสวย
โมพัง
สวยไปแล้วอยู่ห้องตายแล้วตายแล้ว ธนูธนูโอ้โหเชี่ยชิบหายละไม่ทันละเฮ้ย เฮ้ยตรงนี้เลย โอ้โหเรียบร้อย ขันปั้นได้แล้วมั้งผมว่าคะแนนนำอย่างนี้ยังไงก็ น่าจะได้อยู่นะ ไม่ไปละผมอันนี้ละผมมาตีเออไอ้เชี่ย
อยู่ไหนพี่นิงอยู่ไหนเนี่ย
เนี่ยบอกว่าอยู่หน้าวงแดงนี่มาดิ โอ้โหเรียบร้อย
พี่บอยมาหน้าวงนี้นี่พี่บอยไปไหน
เออหน้าวงแดงดิ เดี๋ยวแพ้นะมันมาเยอะนะ อยู่หน้าวงแดงคอยพิษอยู่ข้างหน้าวงแดงนั่นแหละง่ายสุดละ ไม่ยองไม่ยอง สวย ปั้นก่อนปั้นก่อน เฮ้ยออกซิไดออกซิได ยิงอยู่ยิงอยู่ โอ้โหมาเพียบเลยเว้ยมันบุกเลยเว้ย โอ้โหเรียบร้อย มันไอ้พวกไอ้ตูนแม่งมาหน้าวงแดงแน่เลยวะเออหน้าวงเยอะ
ไปทิ้งมาเลยหน้าวงอ่ะวงอะ
ไม่ต้องเดินไม่ต้องเดินไปไกลก็ได้พี่ว่าเดินอยู่หน้าวงเลยก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวมันก็มาหา
เป็นหน้าวงก็พอแล้วมันยืด
เดี๋ยวมันก็มาหา อืม เอ๊ะสวย เดี๋ยวผมยิงให้ ผมยิงให้แล้ว เมยองเมยอง สวยตาย เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วไอ้บอยบอยบอย สวย ไอ้ทูแพ็คไอ้ทูแพ็ค
ฮิวบอลหน่อยพี่ฮิวบอลหน่อย
เน้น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 ทูแพ็คไว้
อย่าลืมฮิวในบ่อนะเด้อ
นี่แล้วแล้ว
ฮิวบอลด้วย
ฮิวอยู่ฮิวอยู่ เนี่ยแต้มสูสีจัง
<coughs> วันนี้อีโมพังกดเต็มนี่หว่า
อีโมพังอีพังอีพัง เนี่ย ปล่อยมัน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 ตียิงอีพังก่อนโอ้โห นินเราไม่ค่อยมีว่ะนินเรามีตัวเดียวว่ะ หมดเอาหมอฮิวเลยดิ อีโมอีโม ผมยิงให้ผมยิงให้อยู่ สวย สวยมาถอยมาถอยมาถอยมา
เมื่อกี้พวกนินจาอยู่บ้าน3-4ตัวแม่งหนูเก็บเรียบเลย
มีปั้นมีปั้น
เอาเรื่อง
โอ้ยอีโมตายอีโมตายไปแล้ว ถ้าแต้มยังรักษาขนาดนี้ได้ก็น่าจะชนะอยู่ ไม่เป็นไรไปปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมัน มันจะอยู่ข้างหน้านี่มันไม่อยู่ข้างหน้าเดี๋ยวเราจะตายกันนะ ยิ่งเอาคนไปอยู่ในบ้านมันก็ยิ่งคนเราก็หายไปเลย มันออกไปอย่างน้อยหมอมันไม่กี่ตัวหรอกกิวไอตูนมันอยู่อยู่แล้วเราไม่ต้องเข้าไปหรอก มันมาแล้วมาแล้วอีโมอีโมอีโม ยิงอยู่ยิงอยู่ตายแล้วตายแล้ว เฮ้ยไปตีพวกมันที่ปั้นอ่ะ สวย เออกรรมมึงเยอะอย่างนะ มันมา อีโมอีโม ทูแพ็คทูแพ็ค มึงยิงกูไป90,000เลยทูแพ็คมึงตายวันนี้ ตายแล้วตายแล้วทูแพ็คตายแล้ว เออ ป้านเราเกิดแล้วนะป้านเราเกิดแล้วนะ ถอยมาก่อนนะ เหี้ยทูแพ็ค โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย แต้มจะตามแล้วนะจะถึงแล้วมั้งนะผมว่า เออ โอ้โหโดนพินสะท้อนอีกพินใครวะเนี่ย
พี่บอลหน่อยพี่
ไม่ยองไม่ยอง ยิงซ้ำไม่อยู่ยิงซ้ำไม่อยู่ไอ้เหี้ยยิงไม่โดน ไอ้บอยบอย ถอยถอยถอย อย่าดันสูงอย่าดันสูงอย่าดันสูงเดี๋ยวมันมาไม่ทันอ่ะ มาเต็มบ้านเลยเนี่ย โอ้โหเรียบร้อย อืม เนี่ยถ้าอย่างงี้ชนะอยู่ อีโมอีโม อืม โอ้โหอีโมเอ้ยอีโมมันวิ่งกลับมานะระวังระวังข้างหลัง สิ อยู่อยู่ตรงป้านมาอยู่ตรงป้าน
พี่มาอยู่ในวงในวง สวย มาแล้วพี่บอยตรงกลางตรงกลาง แตก
โอ้โหอะไรวะ
แตกไม่ยองแตก
โอ้ยกิมยงกิมยง
แตกกิมยองแตก ฟอร์ดออกฟอร์ด ไออีโมพังในวงในวงในวง
เฮ้ยอีโมพังอีพัง เห็นยิงอยู่ ยิงแล้วยิงแล้วตายแล้วไอ้บอยบอย
ตัวพังแตกไอ้บอยไอ้บอย
ไอ้บอยบอยโอ้โหตายแล้ว
โอ้โห กดไม่โดน
ไม่ถึงไม่ถึงเฮ้ยไอ้แสกออกมาแล้วไอ้แสกออกมาแล้ว ถอยเลยถอยเลยเฮ้ยไปยิงปั้นมันมาตีปั้นอยู่อะตีปั้นอยู่อะ ตายหมดแล้วตายหมดแล้ว
แตก แสกแตก
เอ้ยไอ้ทูแพ็คทูแพ็คทูแพ็คอยู่กลางอะ
เก็บไว้พี่เยอะไว้ดิ
โอ้โห come back come back come back น่าจะไหวอยู่ผมว่า แต้มยังไม่ นี่เท่าไหร่
อยู่หน่อยพี่อยู่หน่อย อยู่กลางอยู่บอล
อยู่อยู่ โอ้โหมันมาเพียบเลยว่ะธนูแม่มาเพียบเลยเนี่ย มาเยอะเกิน อีโมอีโม สวย บอยบอย ตายบอยตาย อีโมอีโม เข้าบ้านแล้วเข้าบ้านไปแล้ว มันออกมาแล้วมันออกมาแล้ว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 มันออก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 เชื่อดิ
อีโมวิ่ง ไม่ออกไม่ออกไม่ออกพี่ไม่ออกอยู่ในบ้าน ล่าล่าไปอยู่นี่ มาดูนี้
ดูหมีดูหมีตีดิ
มาอยู่
อีโมอีโม สวยอีโมตาย
พี่อยู่ในบ้านนะ บ้านเราเยอะไหม
อ๋อโอ้เยอะเยอะเยอะ ตายมาแล้วตายมาแล้วเอาไปเลยเอาไปเลยโอ้โหเข้ามาอีกเพียบอะ ดูหมีดูหมีดูหมี ดูหมีดูหมี ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว หน้าบ้านหน้าบ้านมาเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเยโมไอโมไอโมไอโม หน้าบ้านเลยหน้าบ้านเลยอีโมอีโมมา
หน้าบ้านหน้าวงยังไงพี่
โอ้ยหน้าวงหน้าวง มาเพียบเลย ห่าง3,000โอเคอยู่
พี่พิดทิ้งไว้ดิที่บ้านก็ได้เข้าไปเคลียร์บ้าน
ยิงแล้วยิงแล้วอีโมวังตายแล้ว ลูกหมีตายตายหมดแล้ว ตาย หน้าบ้านเดี๋ยวมาแล้วมาแล้วไอ้บอยสิงไอ้บอยสิง เดี๋ยวชแนลชแนลชแนล ตายตายทูแพ็คทูแพ็ค ตายเย็ดโม บอยสิงบอยสิง ไอ้บอยสิงมันต้องตายดิ ตายตายตายหมดตายหมด เย็ดโมไอ้โมโมชแนลชแนล ตายชแนลตายแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว บอยสิงบอยสิง โอ้โหไม่ทัน ลุงหมีวิ่งมาแล้วไอ้ลุงหมีวิ่งตามลุงหมีวิ่งตามโอ้โห <laughs> ปล่อยไปเลย
อืมอยู่ในบ้าน
ยังไงมันไล่ไม่ทันอยู่แล้วยังไงมันไล่ไม่ทันอยู่แล้ว
เอาเท่าไหร่นะ
ห่างกันต้อง2,000โอ้โห ก็ทูแพ็คแหละสั่งมาใครวะ <laughs> อะไรวะ
ไอ้นินตัวนั้นมันผีชีพแท้ๆเลยนะ ไหนเอาแถวไหนก็มีอะไรอะไรกันตึม เอาว่า บอยฉิง
ทูแพ็คทูแพ็ค ตายมึงออกมาอย่างเงี้ยมึงตายแซกไอ้แซกไอ้แซก โอ้ยแซกมันหลบขนาดนี้เลยวะ ไอ้แสกกระบาลมันหลบขนาดนี้เลยวะ
อืม มันขยับครับ ยิงสองทีไม่โดนขยับเลย ธนูแม่งบางทีมัน
ตอนนะ ไปรอ07เลยนะ
นินมันต้องอย่างนั้นแหละ มันไม่เหมือนธนูยิงคอมโบแล้วยิงสามดอกเนี่ย
<laughs> <laughs>
ธรรมดาก็
อืม
แต่มันเอาจริงๆคือธนูยืนตรงกลางแม่งฆ่าได้เยอะกว่าไปบ้านมันนะ เนี่ยได้ซับกันตรงนี้นะ
เอาเฮียหลุดธนูหลุด <laughs>